อือหือข้าวปุกงากรอบนอกนุ่มในหอมงาสุดๆ บนดอยที่ห่างไกลจากผู้คน ยังมีหญิงสาวคนหนึ่งที่เชื่อว่าข้าวปุกงาบ้านๆของเธอ มีค่ามากพอที่จะเปลี่ยนโลกของเธอ และเธอคนนั้นก็ชื่อดาว ข้าวปุกงาเรานี่แหละ ถึงจะเป็นของบ้านๆแต่รสชาติไม่เคยด้อยไปกว่าใครเลย เมื่อรสชาติข้าวปุกงาเริ่มดึงดูดคน กลิ่นของความไม่พอใจก็เริ่มลอยมา เขาคือป้าสาเดินมาคุยกับดาว เอาข้าวปุกงามาขายตรงนี้ได้ไง ก็เห็นเห็นอยู่ว่าฉันขายข้าวปุกงาอยู่แล้ว ยังจะเอามาขายแข่งกับฉันอีก ไม่รู้หรอกเหรอว่าใครเจ้าเก่าใครเจ้าใหม่อ่ะ ดาวได้แต่ยิ้มแล้วก็ตอบไปว่า ของกินมันแข่งด้วยรสชาติค่ะป้า ถ้าของป้าอร่อยอยู่แล้ว ป้าจะกลัวทำไมคะป้าสารีบตอบกลับทันที เพราะว่าเป็นเจ้าถิ่น เดี๋ยวก็ได้รู้ยายเด็กดอย ว่าข้าวปุกงาแท้ๆเนี่ยมันเป็นแบบไหน ข้าวปุกงาทุกแผ่นไม่ได้เกิดจากการตำและปั้นด้วยมือ แต่บางแผ่นถูกหลอมด้วยน้ำตา ความรักและความทรงจำเมื่อในอดีตแม่ของดาวเคยพูดว่าจำไว้นะลูก การทำข้าวปุกงาไม่ใช่ตำข้าวเหนียวแล้วใส่งาอย่างเดียว มันต้องใส่ใจทุกขั้นตอนด้วย และดาวก็ยังจำขึ้นใจเสมอและพูดกับตัวเอง แม่หนูจะไม่ปล่อยให้ของบ้านเรามันหายไปแน่นอน ข้าวปุกงาบ้านๆของเราอาจจะดูธรรมดาในสายตาคนเมือง แต่หนูจะทำให้คนอื่นรู้จักมัน ให้เขารักและชอบข้าวปุกงาให้ได้ และหนูจะสืบทอดสูตรข้าวปุกงา และจะทำให้มันกลายเป็นอาชีพของพวกเราทุกคน และโลกออนไลน์อาจจะเป็นทางลัดที่ให้ทุกคนรู้จักข้าวปุกงาบนดอยของเรา และดาวก็เลือกที่จะไลฟ์สดและพูดขึ้นมาว่า นี่คือข้าวปุกงาแผ่นโตๆของบ้านเรานะคะ และสีที่ใช้คือสีธรรมชาติล้วนๆจากดอยเลย ถ้าเอาไปย่าง